มาลงรังเร็ว ลงรังเร็ว มาลูกมา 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 เออ นอนนอนมา เร็วๆ ลูกเร็ว นี่เหลืออีกสองตัว มาเร็วมา ลงรังเร็ว มาเร็ว มานอนมา มานอนเร็ว นอนเร็ว ดึกแล้วลูก มาเร็วครับ มา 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 เร็ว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  นี่น้องรอแล้ว เร็วเร็วลูก เออ มาละ มาลูกมา มาลูกมา มาร่ำรวยมา ร่ำรวยมา มาเร็ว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  ปุ๊บ มาแล้ว มา มาร่ำรวยมา ตัวสุดท้ายแล้ว ร่ำรวยมาเร็ว เดี๋ยวฟ้าลั่นจะหนี เร็วเร็วลูกเร็ว มาร่ำรวยออกมาลูก มาลงตะกร้า ตะกร้าเร็วจะได้นอนนี่ มาเร็ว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  อะตุ๊บ มาเรียบร้อยค่ะ พาเด็กเข้านอนแล้วค่ะ